พี่น้องครับ อยากเห็นสูตรทอดหางหมูกรอบๆแตกๆแบบสี่บ่ครับ
เทหมูลงไป
ลองเข้ามาคอมเมนต์เบิ่งนะครับ หรือว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเก็บเป็นกำลังใจให้กัน
ลองเฮามัน
นะครับ
บ่
เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเฮ็ดให้เบิ่งโดยละเอียดครับ
มันขนาดนี้เบิ่งมันสิฟูขึ้น
โอ้ย สวยงาม
อืม
บ่ผิดหวังพี่น้อง โอ้
น้ำมันยังไหล
เบิ่งจบเอาไปเฮ็ดสร้างอาชีพได้เลยครับ คลิปนี้ แตกโปโปเลย ใช้เวลาในการทอดบ่โดนเด้ครับนี่ สิเอาแตกส่ำใดนี่ บ่ถึงสามนาทีครับ ใช้เวลาในการทอด แต่ว่าน้ำมันต้อง
ฮ้อน
ร้อนจัดๆครับ เอาครับ เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งในจาน